พี่คะ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวนายพลนะคะ พี่รู้จักไหมคะ รู้จักใช่ไหมคะ โอ้วันนี้วิวดีมากเลยร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่ใกล้กับสะพานพระราม 5 ด้วย แล้วก็บรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยาลมเย็นๆพลก๋วยเตี๋ยวโบราณ เย็นตาโฟชามยักษ์ริมน้ำพระราม 5 โอเค พี่คะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
ค่ะ ทานอะไรดีคะ
พี่คะไอ้ทำไมมันต้องมีแบบโคตรโคตรโคตรแล้วก็โคตรด้วยเหรอคะ
โคตรโคตรโคตร ค่ะ ก็คือตามชื่อร้านเลยค่ะ โคตร ก๋วยเตี๋ยวโคตรเครื่องค่ะก๋วยเตี๋ยวใหญ่
อ๋อ
เยอะ
เยอะบึ้มใหญ่ก็เลยเป็นโคตรใช่ไหมคะโอ้โหมีหน้าหนูว่ามันมีตั้ง3โคตรเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ สามโคตรค่ะ
<laughs> ถูกสุดของที่นี่ราคาเท่าไหร่คะพี่
ถูกสุด30 บาทค่ะ
30 บาทชามประมาณไหนคะ
ชามปกติธรรมดา30 บาททั่วไป
ค่ะ หนูแบบว่ามาที่นี่แล้วทั้งทีเขาแบบบอกกันว่ากระแสแรงมากอ่ะเขาบอกว่า
กระแสแรง
ร้านพี่นี่ต้องแบบมาแล้วต้องแบบชามใหญ่ๆใช่ไหมแต่ยังไม่เคยเห็นของจริงว่าใหญ่เนี่ยมันแบบพอมันมาเทียบกับเราแล้วมันใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่เมนูนี้ป่ะคะ
ชามใหญ่ใช่ไหม 800ใช่ค่ะ
เมนูชามยักษ์โคตรหนักสำหรับโคตรคนโคตรสะใจ
ใช่โคตรสะใจเลย
ถูกแล้วพี่หนูเนี่ยโคตรคนเลยงั้นพี่ต้องจัดมาแบบโคตรสะใจเลยนะ
แน่ โอเค โคตรสะใจเลยนะคะ
ค่ะโคตรสะใจตามเมนูเลย
โอเค ได้ค่ะ
800 บาทโอเคค่ะเดี๋ยวหนูรอ
โอเคค่ะ ได้ค่ะสักครู่นะคะ
ขอเน้น
ได้สะใจเลยค่ะเดี๋ยวได้สะใจ ค่ะ
โอ้โห
สะใจมาแล้วค่ะ
โหใหญ่มากค่ะพี่
อันนี้คือเส้นนะคะ
อันนี้เส้นเหรอคะ
อันนี้เส้นค่ะเส้น
เนี่ยเหรอคะที่บอกว่า800
ใช่ค่ะสะใจไหมคะ
สะใจมากค่ะพี่ อันนี้มันใส่อะไรบ้างคะพี่ในนี้
ก็จะมีปลาแซลมอนมีกุ้งแม่น้ำแล้วก็จะมีหอยนิวซีแลนด์ค่ะก็จะมีพวกปลาหมึกสดปลาดอลลี่ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาจ้อปูเกี๊ยวปลาสาหร่ายวากาเมะ
เยอะมาก
มากค่ะอันนี้คือครึ่งหนึ่งนะยังมีอยู่ยังมีอีกลูกชิ้นเต้าหู้
สุดๆเลยค่ะพี่
จ้ะสะใจไหมคะ
สะใจค่ะ
สะ แล้วนะคะ
สะค่ะโอเคค่ะสะค่ะงั้นเดี๋ยว
<laughs> เอาสะอีกชามไหมคะ
พอก่อนค่ะพี่พอก่อนค่ะหนูแค่นี้พอค่ะ พี่คะคือมันใหญ่มากเลยค่ะแล้วต้อมก็แบบกินไม่หมดด้วย
ค่ะได้เดี๋ยวอันนี้แพ็คกลับบ้านได้นะคะ
แพ็คได้เหรอคะ
ได้ค่ะแพ็คกลับบ้านได้แล้วก็อันนี้สำหรับชามใหญ่ชามใหญ่สำหรับทานประมาณ6ท่านขึ้นไปนะคะ
แพ็คเลยค่ะพี่ ห
6ท่านขึ้น
กท่านขึ้น
ใช่ค่ะ
หกท่านมารวมอยู่ในหนึ่งท่าน
ใช่แล้วเรา <laughs>
<laughs> ทำไมพี่ไม่บอกหนูตอนแรกคะว่ามันสำหรับหกท่าน
ก็เห็นบอกว่าลูกค้าบอกว่าอยากสะใจ
โอเคค่ะพี่
เราก็เลยจัดให้เพราะเราอยากได้หนึ่งท่านที่ทานหมด
งั้น หนูเอาของกลับบ้านด้วยละกันอันนี้ห่อกลับบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวสั่งของกลับบ้านเมื่อกี้บอกมีเมนูโคตรทานเล่นนะเป็นลูกชิ้นปิ้ง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไม้ละ10 บาท
ใช่เรามีขนมหวานด้วยนะคะ
10 ไม้ เหรอคะงั้นหนูเอาด้วยขนมหวานอะไรคะพี่
ได้ค่ะ มีลอดช่องแตงไทยแล้วก็ทับทิมกรอบ
เอาหมดเลยค่ะเอาไม้
เอาหมดเลยค่ะโอเคค่ะโอเคโอเค
ทีมหนูทีมงานหนูเยอะค่ะหนูก็เลยจะเอาไปฝากเขา3
เออ ค่ะค่ะโอเคโอเค
อย่างนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคอย่าง10ถุงนะคะพี่ ลูกชิ้นหมูปิ้งไม้ละ10หนูขอ20ไม้ หนังประกอบอีกถุงละ30 10ถุงเหมือนกัน เกี๊ยวด้วยอันเนี้ยเกี๊ยว หนูขอ20ถุง กากหมู20ถุง ไข่ต้ม ไข่ต้มนี่คือเป็นยางมะตูมอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ ปลาดอลลี่ลวกอีก1ชุด หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ลวกอีก1ชุด ปลากระพงอีก1ชุด
แล้วก็เย็น
เอาอีกเหรอคะ เอาอีก
ค่ะเอาอีกได้ไหมเอาอีกนะคะ
ได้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 โอเคถือไหวนะคะ
งั้นหนู ไหวค่ะ
โอเคค่ะโอเค
งั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะพี่
เอาแค่นี้นะโอเค
ค่ะ ค่ะ
แน่ใจนะคะถือไหว
ค่ะ
โอเคค่ะ
เอา พี่อยู่ไหนอะพี่ขับรถมายังมารับหนูเร็ว โอ้ยร้านนี้อร่อยเวอร์ซื้อไปฝากเต็มเลยเนี่ย มาเร็วๆนะ